สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาพบกับพวกเราเหมือนเดิมนะครับ
ถูกต้อง
วันนี้ในช่อง
พิทบ
พิทบู <laughs>
อ่ะ
วันนี้
เออ
ก็มา
เจอกันอีกแล้ว
<laughs> เมื่อกี้พอดีการจะปิดกล้องแล้วนะครับก็เลยเห็นว่าเหมือนมี เป็น dance practice ป่ะครับของวง BonBon Girls 303 ใช่เป็นเพลงใหม่ไหม่อ่ะผมไม่มั่นใจนะครับว่าไม่รู้ว่าเป็นเพลงใหม่หรือเปล่าชื่อว่า
มันเกินใช
Ahead of Super เดี๋ยวขออนุญาตนะครับชื่ออ่านยากมาก ใช่ไหม Ahead of Super A Warning เป็น Dance Performance นะครับ
เออ
Official เนาะ
ใช
เดี๋ยวลอ่งไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นเพลงใหม่หรือว่าอะไรใช่
ว่ามันคืออะไรหรือว่าใช่ เพิ่งลงเมื่อ2 ชั่วโมง
ใช่ครับผมลองชั่วโมงก็ทำเลย
เห็นเมื่อกี้ปุ๊บอ่านทำเลย
โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับเนาะ อุ้ย
ได้อยู่นะ
เฮ้ย เกาผมแดง
อืม
อืม ทุกคนคือเพลงอะไรอ่ะเป็นเพลงใหม่ใช่ไหมหรือเป็นเพลงประกอบอะไรปะ
ใช่ เฮ้ยเรารู้สึกว่ามันโอเคนะ
อ่า
ดนตรีดี เออได้ได้
อ่า อืมแน่ อุ้ยสีผมชมพู ถ้าเต้นก็ดูแบบว่าเออถ้าเต้นดีเลยนะครับ
เออ น่ารักดีนะ คอสตูมดีสวย
เราว่าดูแข็งแรงขึ้นน่ะถ้าเต้นหรือมีการสะบัดผมอะไร
เออ
เกาผมแดงเหมาะ
อืม
ผมแดงคือโอเคเลย
อ
อืมื
มผ้ารีดผ้า อ่าใช่ไหมท่านผู้ชมผ้ารีดผ้า เฮ้ยเราว่ามันโอเคอ่ะ
เออ เฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ คอสตูมก็คือสวยเลย
เออ
ก็กึ่งกึ่ง MV อยู่นะไม่ใช่เต้นอย่างเดียวนะเป็น dance performance ที่เหมือน
เออ
MV อยู่นะ
อ่าอ่าอ่า
เพลงดีมากเลยอ่ะ
โอ้
เพลงดีอ่ะ
เอออันนี้ดูแบบ
เออ
ดูเรียบๆง่ายๆแต่แบบ
เฮ้ยแต่ดีอ่ะแล้วเพลงก็คือติดหูเลยอ่ะ
แต่ดูดีอ่ะ อ่า ถ้าเต้นก็ไม่ยากนะอืม
ใช่แต่เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งอะว่าภาษาจีนมันร้องตามยากอะครับ
ใช่
ว้าปูกังหาวไปข้อหนึ่งละ
อ่าอ่า หูย
เพลงดีอ่ะ
ดีอยู่นะฉากเฉิกอะไรเขา
เออ
อลังการอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็คือมีอะไรมาให้ติดตามตลอดเลยแทบทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการหรือว่า
อืม
อันนี้คืออะไรทุกคนรู้ไหมมันเป็นเพลงใหม่ใช่ไหม รู้สึกแย่จังไม่ได้ติดตามน้องเลยไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
ใช่ แต่นี่ก็คือเห็นปุ๊บก็คืออยากทำเลยอ่ะ
เข้ามาเลย
อุ้ยชุดสวย
เออ
ดูแข็งแรงดูดีอ่ะ
เออดีอ่ะ ตบมือ
อุ้ยอันนี้ดี
อันนี้ดีมากเลยทุกคน
ได้เห็นลายเต้นอะไรเยอะขึ้นอ่ะ
อืม คนไปหาข้อมูลมาแล้วเป็นเพลงใหม่ ในตัวอัลบั้มเดบิวต์เลยนะครับก็คือจะเป็นเพลงใหม่ชื่อว่า Ahead of Ahead Ahead of Super A Warning นะครับผมเป็นเพลงใหม่เลยก็คือเป็นเพลงใหม่แต่ว่าอันนี้เหมือนกับออกมาเป็นแค่
อ่า
dance เป็น dance performance มาให้ก่อน
Dance Performance อ่า
คือติดเทรนในทวิตเตอร์แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องเลยเราไปอยู่ไหนมา
ก็มันเพิ่งลง
<laughs> คือดีมากเลยแล้วก็ คนเห็นว่าคนที่คิดท่าเต้นให้ครับเป็นคนเดียวกับคนที่คิดท่าเต้นให้แบล็คพิงค์ด้วย
อ๋อ
ใช่ คือชื่ออะไรคูเทนอะไรสักอย่างขอโทษนะครับถ้าชื่อไม่แม่นเนาะเพิ่งหาข้อมูลมาสักครู่นี้ แล้วคือ
เฮ้ยเลิศ
ใช่ดีมากเลยอะครับแล้วเพลงติดหูมากเลย
รู้สึกว่ามันเลิศนะ ใช
แล้วก็คือเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยทางค่ายฝั่งจีนแบบอย่างที่ดูแลน้องเนี่ยครับ
่
รู้สึกว่าน่าจะ ปรับอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าตอนเนี้ยคือ dance performance นะก็คือเป็น dance จริงๆก็คือเต้นอย่างเดียวและไม่มี MV อื่นมารวมด้วยนะ
อ่าเราเต้นอย่างเดียว ใช
แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้คือดีมากนะฟังแล้วแบบว่าดูแล้วเฮ้ย
่ ลายเต้นดี
เออ
อ่า
costume ก็สวยใช่แล้วคือฉากก็โอเคเลย
costume สวยนะอันนี้โอเคเลย มันดูแบบดูดีลงตัว
ดีครับเออทำไมดีจังเลยอ่ะ
แล้วมันเห็นลายเต้นของแต่ละคนก็คือชัดเล่ยอืม
ใช คือเพลงอะติดหูทุกเพลงเลยนะเอาจริงๆเพลงบงเกิร์ลก็ติดหูนะก็ฟังได้
อืม ดน ใช่แล้วดนตรีก็คือดี
เมื่อก่อนปกติอะเพลงจีนนะครับจะค่อนข้างฟังยากนิดนึงทุกคนสังเกตไหมเพราะว่าด้วยที่เป็นภาษาที่มันอาจจะไม่ได้ mass มากเท่าไหร่ค่อนข้างจะฟังยากก็เลยไม่ค่อยติดหูเท่าไหร่ฟังแล้วแบบ
อืมอืมอืม
เราว่าอ๋ออันนี้คือดีใช่ไหมเออ
เดี๋ยวนี้มันเริ่มมันทำดีขึ้นอ่ะ
ใช่แล้วโดยเฉพาะเพลงเมื่อกี้นี่คือดีมากเลยนะ
ใช่
เรารู้สึกว่าจังหวะมันติดหูแล้วก็ท่าเต้นมันก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเรารู้สึกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะมีคน เมื่อก่อนจะไม่ค่อยมีคน cover วงจีนเท่าไหร่เนาะ
อืม
เราว่าวงนี้น่าจะพากระแสของแบบ ของป๊อปจีนนะครับให้กลับมาใช่เกิร์ลกรุ๊ปของจีนน่าจะดีขึ้นอ่ะ
ใช่เกิร์ลกรุ๊ปของจีนน่าจะดีขึ้น อืม
คือไม่ใช่เมื่อก่อนไม่ดีนะครับแต่คือเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักด้วยความที่มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้
ใช่
global ขนาดนั้นนะครับ
อ่า
ตอนนี้คือแต่เรารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ย ไม่รู้ซีดีอ่ะเมื่อกี้เปิดปุ๊บแล้วเข้าไปดูเลยนะครับนะก็เลยอาจจะมีข้อมูลน้อยนิดนึงนะครับ
อืม
ดีเพลงดี MV ก็ดีทุกอย่างดีหมดเลย
ใช่
น้องๆก็เต้นดีแล้วคืออย่างที่บอกครับมัน
แต่เราก็ไม่รู้ว่า
คือวงนี้มัน visual ทั้งวงอยู่แล้วมันคือมันดีทั้งวงอยู่แล้วครับ
อืม อืม
มันมีทุกอย่างพร้อมในวงตัวเองอยู่แล้วผมรู้สึกว่าถ้าปั้นดีๆวงนี้จะไปได้ดังมากๆเลย
ใช่
โอเค
ไม่รู้ว่ามันจะมี MV หรือเปล่านะตัวเนี้ยหรือว่าจะเอาแค่นี้เลย
ไม่รู้ ทุกคนถ้าใครมีข้อมูลอะไรอะเม้นบอกได้บ้างนะครับพอดีอะเอาจริงๆอะจะบอกว่าเราติ่งแต่ว่าเราทำงานด้วยอะครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้ดูทั้งวัน
ใช่ ไม่ค่อยได้ศึกษาข้อมูลเท่าไหร่แต่ก็
ใช่ไม่ค่อยได้ตามเทรนในทวิตเตอร์เท่าไหร่
เพราะว่าอันนี้ก็คือเปิดขึ้นมาเด้งขึ้นมาก็คือเอ้ย
ใช่เมื่อกี้กำลังแบบว่าเอ๊ะ
อะไรน่าสนใจ
เลื่อน YouTube เอ๊ะมีอะไรดูบ้างแล้วเมื่อกี้มีคลิปแบบเด้งขึ้นมาเลยก็เลยแบบเพิ่งลงเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วก็เลยดูเลย
ใช่
ใช่แต่ว่าถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า
ใช่ถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับเอ้ยถ้ามีการทำ MV เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ
ใช่ ใช่ว่าเขาจะมี MV ไหมแล้วก็ในเพลงเนี่ยว่ามีกี่เพลงแนะนำกันได้นะครับเพราะว่าเนี่ยก็ชอบเนเน่แล้วก็ชอบวงนี้มากรู้สึกว่ามันเป็นแบบเป็นแนวเพลงที่ค่อนข้างจะฟังง่าย
อืม ใช่ ใช่ เออรู้สึกว่ามันโอเคเลย
ดนตรีก็คือติดหูจังหวะดีมากเลย
ใช่
ครับผมถ้ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับด้านล่างเดี๋ยววันนี้ก็คืออย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็
ใช่ ใช่ กดแชร์
ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับผม
กด Subscribe ช่องด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะ
ใช่ครับแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะครับน้องๆBonBon
อืม
Girls 303 เนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับยังไงถ้าแบบตรงไหนพูดผิดพลาดหรือว่ายังไงความรู้
ใช่ ใช่ก็
ข้อมูลอาจจะน้อยขอโทษด้วยแล้วกันแต่คอมเมนต์คุยกันได้ด้านล่างนะครับ
ใช่
แบบพา
แนะนำได้
เราเข้าไปในกลุ่มด้วยอยากแบบว่าอยากติดตามข่าวสารด้วย
อ่า ใช่แล้ว
ครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง
ก็ อืม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เจอกันใหม่ก็ในคลิปหน้านะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเลย
หรือว่าอยากจะให้
อืม
react ตรงไหนที่เกี่ยวกับน้องเนเน่ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ
ใช่ แนะนำมาได้นะเผื่อมีอะไรที่เรายังไม่ได้ดูหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่เผื่ อมีอะไรที่ยังไม่ได้ดูหรือว่าอะไรที่เราดูแล้วอาจจะมา recap แล้วพูดคุยกันได้
อืมแนะนำกันมาได้
ครับผม ครับงั้นก็ขอลาไปก่อน
จ้า
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
要因为爱啊。 Come play with me.